บนโลกของเรานั้นมีสถานที่ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศ หรือสภาพอากาศที่หลากหลาย ไปจนถึงบางสถานที่ก็มีภูมิอากาศที่แปรปรวนถึงขั้นสุด จนเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่หนาวจนแทบจะอยู่ไม่ได้ หรือสถานที่ที่ร้อนจนเกือบจะละลาย รวมไปถึงสถานที่ที่มีลมแรงจนแทบยืนไม่ไหว แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเนื้อหาที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ และถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปรับชม 9 สถานที่ที่มีสภาพอากาศเลวร้ายแบบสุดขั้วกันได้เลยครับ 1. หมู่บ้านที่หนาวที่สุดในโลก หากพูดถึงหมู่บ้านที่มีผู้อยู่อาศัยจริงๆ และมีอากาศที่หนาวที่สุดในโลก เราคงต้องยกตำแหน่งนี้ให้กับหมู่บ้านโอมิยาคอน ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐซาฮา ในประเทศรัสเซียนะครับ โดยหมู่บ้านโอมิยาคอนเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรอยู่ประมาณ 500 คน หรืออาจมากน้อยกว่านั้นนะครับ ซึ่งในปีคริสตศักราช 1933 ครับ ที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยมีการถูกบันทึกว่ามีอุณหภูมิที่ต่ำสุดถึงลบ 67.7 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่เคยวัดได้ในพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ และเป็นการวัดได้อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แต่มีการอ้างอิงว่าในปีคริสตศักราช 1927 ก็เคยมีการวัดอุณหภูมิของที่นี่ได้ถึงติดลบ 71.2 องศาเลยนะครับ แต่การอ่านค่าอุณหภูมินั้นมันไม่ได้ถูกวัดอย่างเป็นทางการ โดยในช่วงของฤดูหนาว จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณลบ 50 องศาเซลเซียสอยู่เป็นประจำ ส่วนในช่วงของฤดูร้อนที่ค่อนข้างจะสั้น อุณหภูมิที่นี่อาจขึ้นสูงได้ถึง 30 องศาเซลเซียสเลยนะครับ โดยอาหารหลักที่พวกเขาใช้ทานกันที่นี่มันจะเป็นพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ปลา นั่นเป็นเพราะว่าที่นี่มีความหนาวจัดจนไม่สามารถที่จะปลูกผักได้ ด้วยความหนาวของที่นี่มันหนาวชนิดที่ว่าของเหลวทุกอย่างแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เพราะพวกเขาสามารถที่จะปรับตัวเพื่อใช้ชีวิตอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้ได้อย่างสบายๆ แต่ถ้าพูดถึงเมืองที่หนาวที่สุดในโลก เราก็คงต้องยกให้กับเมืองยาคุส ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐซาฮาในประเทศรัสเซีย โดยมีการบันทึกอุณหภูมิที่ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณติดลบ 64.4 องศาเซลเซียสเลยนะครับ 2. ทะเลทรายที่ร้อนที่สุดในโลก ทะเลทรายลุตเป็นทะเลทรายที่ตั้งอยู่ในประเทศอิหร่าน ซึ่งทางนาซาครับได้เคยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการค้นพบว่าทะเลทรายแห่งนี้มีความร้อนที่สูงกว่าเดธวัลเลย์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหุบเขาแห่งนรกของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ โดยทะเลทรายแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 11,800 ตารางกิโลเมตร และมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมไปถึงภูเขาหินและพื้นที่ราบที่มีลักษณะเป็นทรายที่ดูแปลกตาและน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยครับ และนอกจากรายละเอียดต่างๆที่เราได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว ก็ยังมีบริเวณที่เรียกว่าแกนดอมเบอร์ยาน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะจุดที่มีอุณหภูมิที่สูงที่สุดที่เคยบันทึกได้บนโลกใบนี้ครับ โดยมันมีอุณหภูมิที่ถูกบันทึกไว้เมื่อปีคริสตศักราช 2005 อยู่ที่ประมาณ 70.7 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นในช่วงอุณหภูมิปกติของช่วงฤดูร้อน ที่นี่จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเป็นในช่วงของฤดูหนาวครับ อุณหภูมิตอนกลางคืนอาจลงไปต่ำถึง 0 องศาเซลเซียสเลยนะครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก โดยมีปริมาณน้ำฝนที่เฉลี่ยน้อยกว่า 3 เซนติเมตรต่อปี แต่ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็ยังคงมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้อยู่กับสภาพอากาศที่รุนแรงแบบนี้ได้ อีกทั้งที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปีคริสตศักราช 2016 เพื่อป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศในพื้นที่นี้อีกด้วยนะครับ 3. หมอกหนาที่สุดในโลก ในช่วงหน้าฝนนะครับ หลายคนก็คงอยากจะไปเที่ยวภูเขา เพื่อชมความสวยงามของหมอกอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ แต่คุณคงไม่อยากไปดูหมอกที่แกนแบงค์ในประเทศแคนาดาอย่างแน่นอนครับ เพราะที่นี่มันขึ้นชื่อว่าหมอกหนาที่สุด และเกิดหมอกบ่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำไมที่นี่ถึงมีหมอกหนา นั่นก็เป็นเพราะกระแสน้ำเย็นของกระแสน้ำแลบาดอน มาบรรจบกับกระแสน้ำอุ่นของกราฟสตรีม จนทำให้เกิดการควบแน่นของไอน้ำและก่อตัวเป็นหมอกที่หนานั่นเองครับ และในบางช่วงของปี พื้นที่นี้สามารถมีหมอกได้เกือบถึง 200 วันต่อปี ซึ่งถือได้ว่ามีความถี่ในการเกิดหมอกที่สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งการเกิดหมอกหนาๆมันก็เป็นอันตรายด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากทางเรือของชาวประมงที่มีการชนกันอยู่บ่อยๆ หรือเหตุการณ์การชนของเรือเดินสมุทรไททานิกในปีคริสตศักราช 1912 ที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับพื้นที่นี้ ซึ่งนักวิชาการก็เชื่อว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นน่าจะเป็นในเรื่องของวิสัยทัศน์ที่มองได้เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ จึงส่งผลให้เรือที่ต้องการจะผ่านพื้นที่น้ำแข็งและหมอกหนาทำให้เกิดการมองที่แย่ลงและเกิดอุบัติเหตุได้ครับ หรือบางครั้งหมอกที่หนาจัดก็มีการรวมตัวกันจนดูคล้ายเป็นคลื่นสึนามิที่ชวนขนลุกอีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้นครับ พื้นผิวน้ำยังมีความตื้นเพียงแค่ 15 ถึง 91 เมตรเท่านั้น ซึ่งส่งผลทำให้บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย เวลาที่เรือแล่นผ่านอาจมีโอกาสชนภูเขาน้ำแข็งได้มากขึ้นนะครับ 4. ฟ้าผ่ามากที่สุดในโลก คาตาทัมโบไลนิ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งที่เกิดขึ้นบริเวณทะเลสาบมาลาไกโบในประเทศเวเนซุเอลาซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะสถานที่ที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดในโลกครับโดยมันจะเกิดฟ้าผ่าประมาณ 140-160 วันต่อปีและมีความถี่สูงถึง 260 ครั้งต่อชั่วโมงซึ่งส่วนมากจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนประมาณช่วง 2 ทุ่มไปจนถึงตี 4 ของวันถัดไปนะครับและส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดฟ้าผ่าเป็นจำนวนมากขนาดนี้นั่นเป็นเพราะระหว่างทางของแม่น้ำสายนี้ได้มีการพัดพาเอาอินทรีย์วัตถุที่กำลังย่อยสลายมายังปากแม่น้ำเป็นจำนวนมากจนก่อให้เกิดเป็นแก๊สมีเทนลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเมื่อลมที่มีความร้อนสูงเข้ามาปะทะจึงทำให้เกิดการเสียดสีและสะสมประจุไฟฟ้าไว้จนสุดท้ายมันก็ต้องปล่อยลงสู่พื้นดินจนกลายเป็นปรากฏการณ์คาทาทัมโบไลนิ่งนั่นเองครับ โดยปรากฏการณ์คาทาทัมโบไลนิ่งถูกบันทึกครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ 16 และตั้งแต่นั้นมาก็ได้มีการศึกษาปรากฏการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีความสำคัญในด้านการศึกษาของอุตุนิยมวิทยาและภูมิศาสตร์เป็นอย่างมากเลยนะครับ นอกจากนั้นมันยังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่อยากเห็นปรากฏการณ์สุดแปลกนี้เดินทางมาชมในแต่ละปีไม่น้อยเลยนะครับและถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงที่จะโดนฟ้าผ่าเราแนะนำให้คุณดูคลิปของเราก็เพียงพอแล้วครับ 5. ฝนตกมากที่สุดในโลก รัฐเมฆาลัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดในโลกโดยเฉพาะ2เมืองคือเมาซินแลมและเซียลาปุนจีซึ่งทั้งสองเมืองมักได้รับการจัดอันดับให้เป็นสถานที่ที่มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสูงที่สุดในโลกโดยเมาซินแลมมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,871 มิลลิเมตรหรือประมาณ 12 เมตรจนทำให้กลายเป็นสถานที่ที่ได้รับการจดบันทึกว่ามีฝนตกมากที่สุดในโลก ส่วนที่เชียราปุนจีแม้จะไม่ได้มีปริมาณน้ำฝนที่เฉลี่ยเท่ากับเมาซินแลมในปัจจุบัน แต่มันก็เคยได้รับการบันทึกว่าเป็นสถานที่ที่มีปริมาณน้ำฝนที่เยอะที่สุดในช่วง 12 เดือน คือ 26,471 มิลลิเมตรในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมปีค.ศ. 1860 ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมในปีค.ศ. 1861 นะครับ โดยฝนที่ตกในรัฐเมฆาลัยเป็นผลมาจากกระแสลมมรสุมที่พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียโดยลมพวกนี้ถูกภูเขาขวางเอาไว้ครับจนทำให้เกิดการยกตัวแล้วกันตัวเป็นเมฆฝนจึงส่งผลทำให้มีฝนตกตลอดช่วงฤดูมรสุมนั่นก็คือในช่วงของเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีนั่นจึงทำให้ชาวบ้านต้องมีไอเทมชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่านับซึ่งมันเป็นล่มที่ทำมาจากไม้ไผ่และใบตองจากชนพื้นเมืองชาวคาซีที่มีลักษณะคล้ายกระจาดทรงใบไม้หรือหลังเต่าเพื่อใช้ในการคลุมตัวและหัวไม่ให้เปียกฝนนั่นเองครับ และถึงแม้ว่าสภาพอากาศของที่นี่จะดูเลวร้าย แต่รัฐเมฆาลัยกลับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสะพานต้นไม้มีชีวิต ซึ่งเป็นสะพานที่มีชื่อเสียง และถือเป็นสะพานที่แปลกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างจากรุ่นสู่รุ่น และส่งต่อกันไปอย่างไม่มีวันจบสิ้นครับ 6. ร่องน้ำที่ลึกที่สุดในโลก เขตร่องน้ำลึกมารีนาถือเป็นหนึ่งในจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่สำรวจได้ณขณะนี้ และมันยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ลึกลับและน่าค้นหามากที่สุดในโลกใต้ทะเลอีกด้วยครับ โดยมันตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกเฉียงเหนือ ใกล้หมู่เกาะมารีนาทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยมันมีความลึกที่สุดอยู่ที่ประมาณ 1994 เมตร จากระดับน้ำทะเล และทอดยาวเป็นแนวโค้ง มีความยาวที่วัดได้ประมาณ 2,540 กิโลเมตร และมีความกว้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 69 กิโลเมตร โดยในจุดที่ลึกที่สุดของร่องน้ำนี้จะมีความดันสูงกว่าเป็นพันเท่าของความดันในบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลนะครับ โดยจะอยู่ที่ประมาณ 1,086 บาร์ หรือ 15,750 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว โดยร่องน้ำลึกมารีนาจะมีลักษณะเป็นหุบเหวลึกที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกได้เลื่อนตัวเข้าไปอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกมารีนา โดยกระบวนการนี้เราจะเรียกกันว่าการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก จนทำให้เกิดการดันของชั้นหิน และสร้างเป็นร่องลึกในมหาสมุทรนั่นเองครับ และนอกจากความลึกและแรงดันแล้ว ที่บริเวณแห่งนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวให้อยู่กับสภาพอากาศที่เลวร้ายเช่นนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอมฟิพอดซึ่งเป็นสัตว์จำพวกกุ้งขนาดเล็ก หรือปลา snailfish ที่มีร่างกายที่อ่อนนุ่มเพื่อทนแรงดันที่สูงได้ รวมไปถึงแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่ทนกรดและความดันที่สูงได้ ที่สามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากแสง และมีการสังเคราะห์สารอาหารจากสารเคมีได้อีกด้วยนะครับ 7. หิมะตกมากที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีหิมะตกมากที่สุดในโลก เชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าต้องเป็นสถานที่ที่หนาวสุดขั้ว อย่างเช่นขั้วโลกเหนือ หรือไม่ก็ขั้วโลกใต้อย่างแน่นอนครับ แต่กลับกันในความเป็นจริง พื้นที่ที่มีปริมาณหิมะที่ตกสะสมเฉลี่ยต่อปีมากที่สุด กลับไม่ได้อยู่ในสถานที่เหล่านั้นเลยครับ แต่กลับไปเป็นจังหวัดเล็กๆ จังหวัดหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือเมืองอาโอโมริที่ได้รับการบันทึกว่าเป็นเมืองที่มีปริมาณหิมะตกมากที่สุดเป็นประจำทุกปี โดยมีปริมาณหิมะตกเฉลี่ยอยู่ที่ 792 เซนติเมตรต่อปี และในบางปีนะครับ ปริมาณหิมะที่ตกอาจสามารถสูงได้ถึง 1,000 เซนติเมตรก็ได้นะครับ ซึ่งสูงกว่าหลายเมืองในประเทศที่มีอากาศหนาวอื่นๆอีกด้วย โดยหิมะที่ตกมาจะส่งผลต่อการเดินทางและการดำเนินชีวิตของคนในเมือง โดยจะมีการจัดการทำความสะอาดถนนและพื้นที่สาธารณะ เพื่อให้สามารถใช้เดินทางได้อย่างราบรื่น นั่นจึงทำให้รัฐบาลของญี่ปุ่นครับ ต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการเกลี่ยหิมะจำนวนมากเหล่านั้น และถึงแม้จะดูเหมือนว่าการที่หิมะตกเยอะมันเป็นเรื่องที่แย่ แต่ในทางกลับกันมันก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ทั้งคนญี่ปุ่นและก็นักท่องเที่ยว ออกมาทำกิจกรรมสนุกๆที่เล่นหิมะกันเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นที่ว่าทางจังหวัดอาโอโมริเอารถไถมาเกลี่ยหิมะ จนกลายเป็นกำแพงหิมะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากอีกด้วย 8. ลมแรงที่สุดในโลก หากคุณสงสัยว่าสถานที่แห่งไหนที่มีลมแรงที่สุดในโลก เราต้องบอกเลยครับว่าที่ภูเขาวอชิงตันที่ตั้งอยู่ในเมืองนิวแฮมป์เชียร์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐ คือสถานที่ที่คุณกำลังตั้งคำถามอยู่ครับ โดยภูเขาวอชิงตันมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1,917 เมตร มันเคยถูกบันทึกว่าเป็นภูเขาที่มีลมแรงที่สุดในโลก โดยสถิติโลกที่ถูกบันทึกเอาไว้นั่นก็คือ 327 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วแรงพอๆกับเฟอร์รารี่เลยนะครับ แต่คุณอย่าคิดว่าความเร็วระดับนี้มันจะพัดตลอดทั้งวันนะครับ มันก็มีแรงบ้างเบาบ้างเป็นตามช่วงของเวลา นั่นจึงทำให้อาคารรวมไปถึงหอคอยที่อยู่บนยอดเขานั้นล้วนต้องถูกล่ามโซ่เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โครงสร้างเหล่านี้ถูกพัดพาไปนั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่อากาศบนภูเขาวอชิงตันมีลมที่พัดแรง นั่นก็เป็นเพราะว่าที่ตั้งของภูมิศาสตร์ครับ เนื่องจากยอดภูเขาแห่งนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางของพายุหลายลูก และการจะขึ้นมาบนยอดเขานี้ มีทั้งแบบเป็นนั่งรถราง หรือคุณจะขับรถขึ้นมาเองก็ได้ หรือถ้าคุณอยากชมความเป็นธรรมชาติก็สามารถเดินเท้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แถมที่นี่ยังมีอุณหภูมิที่ต่ำติดลบระดับ 40 องศาเซลเซียส และยังมีหิมะที่ตกหนักอยู่บ่อยๆ แต่ยังไงมันก็ยังไม่ใช่สถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก เพราะว่าเมืองที่หนาวที่สุดในโลกคือเมืองยาคูสในรัสเซีย หรือถ้าเป็นหมู่บ้านที่หนาวที่สุดในโลก ก็คือโอมิยาคอนในรัสเซียเช่นเดียวกันครับ จากทั้งหมดที่เราได้บอกไป ทั้งความสูงของยอดเขาและลมที่แรงจัด รวมไปถึงอุณหภูมิที่หนาวแบบสุดขั้วอีกด้วย นั่นจึงทำให้ภูเขาวอชิงตันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่จัดว่าอันตรายและไม่ควรมาเป็นอย่างยิ่งครับ 9. สถานที่แห้งแล้งที่สุดในโลก หากพูดถึงสถานที่แห้งแล้งที่สุดในโลก เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดถึงทะเลทรายอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณคิดถูกแล้ว เพราะทะเลทรายอาตาคามา ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศชิลี ครอบคลุมพื้นที่ถึง 105,000 ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก เนื่องจากมีความชื้นของอากาศที่ต่ำ และแทบจะไม่มีฝนตกเลยในบางพื้นที่ครับ โดยเฉลี่ยของปริมาณน้ำฝนของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ 1-15 มิลลิเมตรเท่านั้น และในบางพื้นที่ของทะเลทรายอาตาคามา อย่างเช่นเมืองอาลิคา อาจมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยน้อยกว่า 1 มิลลิเมตรต่อปีด้วยซ้ำไปครับ และบางพื้นที่ก็ไม่ได้มีการบันทึกปริมาณน้ำฝนมานานถึง 400 ปีแล้วนะครับ ส่วนสาเหตุของความแห้งแล้ง มันเกิดจากการที่ทะเลทรายแห่งนี้ถูกบีบอัดระหว่างแนวเทือกเขาแอนดีสและกระแสน้ำเย็นฮัมโบ ซึ่งทำให้เมฆฝนถูกยกตัวสูงขึ้นและไม่สามารถเคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ได้ ส่วนอุณหภูมิในทะเลทรายอาตาคามาก็แตกต่างกันมากระหว่างกลางวันและกลางคืน โดยในช่วงกลางวัน อุณหภูมิของที่นี่จะสูงอยู่ที่ประมาณ 25-30 องศาเซลเซียส ในขณะที่ตอนกลางคืน อุณหภูมิของที่นี่จะลดลงอย่างรวดเร็ว จนอาจต่ำกว่า 0 องศา และในบางพื้นที่ของทะเลทรายก็สามารถมีสภาพอากาศที่ใกล้เคียงกับดาวอังคาร นั่นจึงทำให้ทางนาซาใช้ที่นี่ในการฝึกนักบิน และทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับแต่ละสถานที่ที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ เห็นแบบนี้แล้วทำให้เมืองไทยของเราน่าอยู่ขึ้นมากเลยนะครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ หรือถ้าคิดว่าต้องมีส่วนไหนที่เราต้องทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ บาย